สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการรอบรู้กับมสธรายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับซึ่งวันนี้รายการของเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของกิจกรรมชมรมนักศึกษามสธครับเราจะมาดูถึงรายละเอียดกิจกรรมต่างๆว่านักศึกษาสามารถจะเข้าร่วมกิจกรรมของชมรมนักศึกษาได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งวิทยากรที่ให้เกียรติมาร่วมรายการและก็ให้ข้อมูลดีๆวันนี้นะครับท่านก็รักษาการงานหัวหน้ากิจการนักศึกษาสำนักบริการการศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านนี้ก็คืออาจารย์ตามพงษ์ ปวงจันทร์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
แหมอาจารย์ครับเรื่องของชมรมนักศึกษานี่ถือว่าเป็นงานที่สำคัญอย่างหนึ่งของมหาวิทยาลัย
ครับ ครับ
นะฮะแรกเริ่มของรายการถามอาจารย์หน่อยนะครับว่าเอ๊ะเรื่องของความสำคัญของชมรมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผม ครับ สำหรับชมรมนักศึกษาเนี่ยนะครับนะก็เป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะครับที่มหาวิทยาลัยจัดขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนักศึกษาเองเนี่ยนะครับก็ฟอร์มทีมกันรวมกันมาเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ฮะ
มีกรรมการมีชมรม แล้วก็เป็นชมรมที่ถูกต้องนะครับ ในใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยนะครับเราก็จะมีชมรมนักศึกษาครบทั้ง
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ แล้วก็ในชมรมเนี่ยนักศึกษาเนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับต่างๆ ทั้งกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมเพื่อน้องๆเองนะครับแล้วก็กิจกรรมเพื่อรุ่นพี่ที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วนะครับ
อืม
ลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมพวกนี้นะ มีทั้งกิจกรรมทั้งภาควิชาการ กิจกรรมทั้งภาคบันเทิงนะครับนะก็จะมีครบทุกรูปแบบนะครับ
ครับจริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักๆที่เราจัดกิจกรรมหรือว่าตั้งชมรมขึ้นมาก็เพื่อนักศึกษาในจังหวัดต่างๆถูกต้องไหม
ครับ ใช่ครับเพื่อให้นักศึกษาในจังหวัดต่างๆนะครับมาพบเจอกันนะครับมาเป็นที่ที่ได้พูดคุยกัน
ครับ
เพราะอย่างมอทเนี่ยเป็นการเรียนในระบบการศึกษาทางไกลใช่ไหมครับ
ครับ
นักศึกษาที่โอกาสที่จะมาเจอกันเนี่ยน้อยนะครับที่มันจะมาเจอกันที่มหาวิทยาลัยเนี่ยน้อยมาก ก็ในแต่ละจังหวัดก็เลยมีชมรมนักศึกษา แล้วก็ได้พบเจอกัน เป็นที่พบเจอพบปะพูดคุยกัน ทั้งในเรื่องของวิชาการ ทั้งในเรื่องของอาชีพแบบนี้ฮะก็
ครับ อืม
ก็จะมีหลากหลายนะครับในในการพบเจอกันในแต่ละครั้งครับ
ครับแม้การดำเนินงานของชมรมเนี่ยก็ต้องอาศัยก็เรียกว่าองค์การหรือหน่วยงานของมสธเนี่ยสนับสนุนเป็นแหล่งขับเคลื่อน
ครับ
ดังนั้นอยากจะเรียนถามถึงบทบาทหน้าที่ของงานกิจการนักศึกษาหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ครับ ครับในส่วนของงานกิจการนักศึกษาเนี่ยนะครับก็ดูแลในเรื่องของชมรมนักศึกษานะครับมีชมรมนักศึกษาก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมนะฮะตรงนี้เราก็เข้าไปดูดูดูแลด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีงานกีฬามหาวิทยาลัย
อ๋อ ครับ
นะครับอีกงานหนึ่งก็คืองานของสกอของเรานะครับก็จะเป็นงานตามภารกิจนะครับตรงนี้ที่เราดูแลอยู่นะครับแล้วก็ งาน รักษาดินแดนก็คืองานทหารนะครับ
อ๋อ งานรอดอนี่นะ
ใช่ครับรด.เนี่ยนะครับก็
<chuckles> ครับ
งานกิจการนักศึกษาก็เข้าไปดูแลตรงนี้ครับผม
โอ้ก็มีหลายอย่างนะ
นะครับ ใช่ครับมีหลายอย่างครับผม
นั่นน่ะอ่าเราจะค่อยไล่ ๆ เรียงกันไปก็แล้วกันนะเอาถามหน่อยว่า
ครับครับ ครับ
เอ่อ จังหวัดต่าง ๆ เนี่ย จะมีชมรมต่าง ๆ จังหวัดละชมรมหรือเปล่า แล้วเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างครับ?
ครับชมรมที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยก็คือชมรมนักศึกษา
ครับ
มสธนะครับตัวอย่างเช่น ชมรมนักศึกษามสธกรุงเทพมหานคร
อา
ชมรมนักศึกษามสธปทุมธานี
ครับ
นะฮะก็จะมีชื่อชมรมนักศึกษาแล้วตามด้วยจังหวัดนั้นๆนะครับผมมีครบทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับ
อืม
นะครับแล้วในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยก็จะมีการขับเคลื่อนกิจกรรม
อืม ครับ
นะครับของของแต่ละ ชมรมไปนะครับตัวอย่างกิจกรรมเช่น ช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมพี่พบน้องน้องก็คือเป็นน้องใหม่นะเข้ามาพี่ก็มาพบเจอกันมาแนะนำวิธีการเรียน
อืม ครับ ครับ
นะครับมาทำกิจกรรมที่เป็นนันทนาการร่วมกันได้รู้จัก กันในกลุ่มนักศึกษาใหม่แล้วก็พี่ที่เรียนอยู่รวมถึงพี่ที่เป็นบัณฑิต จบไปแล้วนะฮะก็ ยังมาร่วมทำกิจกรรมเช่นเอ่อเมื่อเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยฮะก็ก็จะมีก็จะมีกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาของชมรมกรุงเทพมหานครนะครับอีกกิจกรรมหนึ่งอย่างตัวอย่างเช่น
ครับ
ช่วงใกล้จะสอบเนี่ยก็จะมีหลายชมรมเลยที่ทำห้องสอบจำลอง
อ๋อ มีอย่างงี้ด้วย
ครับมีห้องสอบจำลองก็
อา
ได้รู้ว่าพอไปถึงสนามสอบน้องใหม่มาไม่เคยเรียนในระบบทางไกลเนี่ยมาถึงสนามสอบต้องทำอย่างไรต
ครับ ค้รับ
องไปตรวจรายชื่อตรงไหนพอตรวจรายชื่อเสร็จแล้วจะต้องเข้าห้องสอบไหมต้องมี อุปกรณ์อะไรบ้างที่จะต้องเตรียมตัวเข้าห้องสอบแล้วเวลาทำข้อสอบทำอย่างไรแล้วข้อสอบเนี่ยนะครับรุ่นพี่ก็ นำมาจากแบบฝึกท้ายเรื่องบ้างนะครับอะไรพวกนี้นะครับก็เอาข้อสอบนั้นมาให้น้องได้ทดลองทำดู
อืม
นะครับวิธีการฝนข้อสอบจะต้องฝนอย่างไรฝนในกระดาษคำตอบจะฝนอย่างไร
ครับ
ก็เราเรียกว่าเป็นห้องสอบจำลอง
ครับ
นะฮะแล้วก็ สอนหมดเลยนะครับ
อืม
นอกจากนั้นก็กิจกรรมกีฬา
ครับ
สานสัมพันธ์เนี่ยนะครับก็ในศูนย์วิทยาพัฒนาของเราเนี่ยนะครับมีทั้งหมดสิบศูนย์
ครับ
บางทีอย่างตัวอย่างเช่นทางภาคอีสานก็เขาจะแบ่ง อุบลกับอุดร
ครับ
นะก็เป็นอีสานใต้กับอีสานเหนือก็บางทีเขาก็จะมีการพบเจอกันมีการแข่งกีฬาร่วมกันหรือภายในศูนย์วิทยาพัฒนานั้นเขาก็จะรวมกลุ่มกันเพื่อจะแข่งกีฬาด้วยกันก็จะมีครับนี่คือลักษณะของกีฬานะครับก็เป็นกิจกรรมภาคบันเทิงนอกจากนั้นยังมีอีกอีกกิจกรรมหนึ่งที่
อืม
เรารวมชมรมนักศึกษาทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด เข้ามารวมกันคือเป็นคณะกรรมการของชมรมนักศึกษาเราเรียกว่าเป็นการสัมมนาผู้นำชมรมนะครับเราก็จัดขึ้นทุกปีนะครับนะเราจัดขึ้นทุกปีเพื่อให้ผู้นำชมรมเนี่ยนะครับได้มาพบเจอพูดคุยกันนะครับแล้วก็พบเจออาจารย์ที่ปรึกษาประจำชมรมได้คุยกันวางแผนกิจกรรมกันว่าในปีการศึกษาเนี่ยเราจะมีการจัดกิจกรรมอะไรช่วงไหน
ครับ
นะครับ
อ๋อ ครับ
นอกจากนั้นบางชมรมก็ยังมีการ ถึงวันสำคัญสำคัญนะครับไปวางพานพุ่มนะเป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยนะครับนะครับไปวางพานพุ่มนะฮะใน สถานที่หรือหน่วยงานที่จังหวัดหรืออำเภอนั้นจัดขึ้นนะฮะเราก็มีกิจกรรมไปร่วมตรงนี้ครับ
โอ้ นะ แหม เท่าที่ฟังนะกิจกรรมต่าง
ครับ
ๆ นี้ก็เป็นประโยชน์นะครับ
ครับ
สำหรับในกลุ่มนักศึกษา มสธ. แล้วก็เพื่อสังคมด้วยนะ
ครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็บางกิจกรรมก็มีความสุขสนุกสนาน
ครับ
นะครับ เห็นอาจารย์ตามพงษ์พูดถึงเรื่องของอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยถามนิดหนึ่งว่าอาจารย์ที่ปรึกษาคือใครมาจากไหนครับ
ครับ ครับ อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเป็นคณาจารย์นะครับทั้ง
ครับ
สิบสอง สาขาวิชาเนี่ยนะครับนะอาจารย์ที่ปรึกษาแต่ละอาจารย์แต่ท่านเนี่ยก็จะเป็นที่ปรึกษาในแต่ละจังหวัด นะครับบางจังหวัด จังหวัดไหนที่มีนักศึกษาเยอะนะครับก็จะมีอาจารย์หลายท่านหน่อยนะครับจังหวัดไหนที่มีนักศึกษาน้อยนะครับก็จะมีอาจารย์น้อยท่านนะครับแล้วก็อาจารย์เนี่ยก็จะเข้าไปดูแล
ครับ อืม
แล้วก็จะเข้าไปร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมที่ชมรมนักศึกษาจัด ครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางภาควิชาการนะครับหรือเป็นกิจกรรมนันทนาการหรือเป็นกิจกรรมที่เป็นจิตอาสา
อืม
ตรงนี้อาจารย์ที่ปรึกษาชมรมเนี่ยก็จะลงไปดูแลแล้วก็กิจกรรมพวกนี้นะครับนักศึกษาก็ต้องเขียนนะครับเขียนโครงเขียนโครงการเพื่อที่จะมาขอเงินสนับสนุนหรือเขียนโครงการมาเพื่อที่จะให้มหาวิทยาลัยพิจารณาให้
อืม
อาจารย์ในในชมรมพิจารณา ในโครงการตรงนี้แล้วก็จะจัดได้หรือจัดไม่ได้ก็ในวันที่มีการสัมมนาผู้นำชมรมตรงนี้
อ๋อครับ
ครับผม
แหม ฟังแล้วแสดงว่า เอ่อ ตัวแทนชมรมต่าง ๆ เนี่ย เขาก็มีโอกาสเข้ามาที่ มสธ. ส่วนกลางนี่นะแล้วก็ได้พบอาจารย์ที่ปรึกษาเขาด้วย
ครับ ใช่ครับ ครับผมแต่มีพิเศษอีกนิดนึงครับ
ครับ
ก็ที่ที่ผ่านมาเนี่ยฮะก็จะมีชมรม ชมรมนักศึกษามอทของจังหวัดชลบุรีแล้วก็จังหวัดนครราชสีมาเนี่ย
ครับ
นะครับช่วงวันหยุดแรงงาน ก็นักศึกษาเราทำเรียนด้วยทำงานด้วยนะฮะวันหยุดแรงงานโรงงานหยุดนะครับนะฮะหน่วยงานภาคเอกชนหยุดเขาก็จะรวมกลุ่มกันมานั่งรถบัสกันมาครับมาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยครับนะเขาก็จะพาน้องๆหรือพานักศึกษาที่ยังไม่เคยมามหาวิทยาลัยเนี่ยฮะมาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยมาดูหน่วยงานต่างๆสำนักต่างๆนะฮะว่ามีกิจกรรมอะไรมีทำอะไรยังไงตรงไหน
อ๋อ อืม ครับ ครับ
นะครับตรงนี้มีทุกปีครับอาจารย์ครับ
อืม โอ้ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะ
ครับผม
ที่ที่เรา เราก็อยากให้มานะ มาดูว่าเราทำอะไร
ใช่ครับ
เรามีอะไรนะครับ
ครับ ครับ
เขาจะได้เห็นว่า อ๋อ มหาวิทยาลัยของเขาเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจและอยากรู้จักบ้าง
ครับ ครับผม
นะครับ อา ที่อาจารย์ตามพงษ์พูดถึงเรื่องของกิจกรรมต่าง ๆ ที่เราจะไล่เรียงกันไปเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่า พูดถึงกีฬานิดหนึ่งนะครับ
ครับ
กีฬานอกจากกีฬาความสัมพันธ์ภายในเขาเรียกว่าจังหวัดต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังมีกีฬาที่เขาเรียกว่าเป็นกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย
ครับผม
นะฮะกีฬาแบบนี้นะฮะจริงๆเราจะเลือกตัวกันยังไงจะจัดกันยังไงอะฮะ
อ๋อครับผมในกีฬาแบบนี้นะครับมหาวิทยาลัยเราเป็นมหาวิทยาลัยทางไกล เราก็ให้ความสำคัญกับกีฬา
ฮะ
ตรงนี้ซึ่งเป็นกีฬาของมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะครับได้มีการแข่งขันกันนะครับเราก็มีการ เปิดรับสมัครนักกีฬานะครับเราเปิดหลายช่องทางครับทางหน้าเว็บไซต์เองนะฮะเราก็เปิดนะครับเอ่อเป็น แผ่นปลิวประชาสัมพันธ์ไปตามสนามสอบ
ครับ
เราก็จัดส่งนะครับไปตามศูนย์วิทยาพัฒนาทั้งสิบศูนย์เราก็จัดส่ง นะครับ บางครั้งก็มีประชาสัมพันธ์ผ่านรายการโทรทัศน์รายการวิทยุนะครับของมหาวิทยาลัยอันนี้เราก็ประชาสัมพันธ์นะครับพอเราประชาสัมพันธ์ไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็จะมีนักศึกษากลุ่มหนึ่งนะครับก็สมัครเข้ามาเป็นนักกีฬานะครับพอสมัครเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็มีการคัดเลือก
ครับ อืม
จากคณะกรรมการนะครับที่มหาวิทยาลัยตั้งขึ้นมานะครับก็พิจารณาคัดเลือกนักกีฬา
ครับ
แล้วก็ส่งไปแข่งขัน แต่ในการสมัครนักกีฬาที่จะเป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นนักกีฬาไม่ใช่เป็นนักเอ่อเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแล้วจะเป็นนักกีฬาได้เลยไม่ได้ครับ นะฮะแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการพิจารณาเรื่องผลการเรียนเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยนะครับกรณีถ้าเป็นนักศึกษาใหม่
อืม ฮะ อ๋อ ฮะ
นะครับกรณีเป็นนักศึกษาใหม่ ปีแรกเลยเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยฮะต้องสอบผ่านสองชุดวิชา ถึงจะเป็นนักกีฬามหาวิทยาลัยได้นะครับถ้าเป็นนักกีฬาเก่าเอ่อถ้าเป็นนักศึกษาเก่านะครับ
อืม ฮะ
ก็ต้องสอบผ่านอย่างน้อยสามวิชา นะครับถึงจะเป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเกณฑ์เบื้องต้นนะครับก็ยังมีเกณฑ์รายละเอียดต่างๆนะฮะในการ
อืม
สมัครเข้าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเราก็จะประชาสัมพันธ์ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะครับ
อืมโอ้นี่ก็มีสเปคของนักกีฬาเหมือนกันนะ
ครับผมมีสเปคครับ
จริงๆต้องดูเรื่องการการเรียนของเขาด้วย
ครับผมแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้ตัวนักกีฬามาแล้วนะครับเราก็มีการฝึกฝึกซ้อม
ฮะ ครับ
นะครับ การฝึกซ้อมของเราเนี่ยนะครับนักศึกษาบางคนเนี่ยเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยอยู่ จังหวัดเชียงใหม่
ฮะ
นะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่ เราก็จะมี ผู้ฝึกสอน นะครับก็คือเราก็จะตั้งผู้ฝึกสอน ใน ใน ศูนย์วิทยาพัฒนาหรือจากส่วนกลางเนี่ยนะครับอาจจะไปดูแลเรื่องของการฝึกซ้อม นะครับก็เราเป็นการเราเป็นการฝึกซ้อมทางไกลเช่นเดียวกัน
อืม <chuckles> อ๋อ
นะครับเราก็จะมี support ตรงนี้นะครับพอถึงช่วงวันเวลาแข่งขันเราก็จะมานะครับอย่างถ้าในในกรุงเทพและปริมณฑลเองเนี่ยเราก็ไปดูแลได้อย่างทั่วถึงคือนักกีฬาบางคนเนี่ยเขาก็เขาก็มีการฟิตซ้อมร่างกายของตัวเองอยู่แล้วนะครับมีการซ้อมนะฮะในกีฬาแต่ละประเภทอยู่แล้วนะฮะตรงนี้เราก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะครับ
ครับ โอ้โฮ นะ แหม ฟังแล้วชอบว่า มีการฝึกซ้อมทางไกลนะ <chuckles> มีโคชทางไกล
ใช่ครับ เราเรียกเป็นการฝึกซ้อมทางไกลใช่ครับ
<laughs> ครับ อ๋อแสดงว่าทาง
<laughs> ครับ
เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ งานกิจการนักศึกษานี่ก็มี
ครับ
มี เขาเรียกว่า แต่งตั้งผู้ฝึกสอนให้อย่างเป็นทางการเหมือนกันนะ
ใช่ครับครับผู้ฝึกสอนนี่ก็เป็นเป็นคณาจารย์นะครับหรือเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะครับ
อา ครับ
นะฮะอาจจะอยู่ส่วนกลางเองหรืออยู่ส่วนภูมิภาคนะครับที่มีความชำนาญนะครับและมีประสบการณ์มีความรู้นะครับในกีฬาประเภทนั้น
อืม
ๆครับผมตรงนี้เราก็มีครับ
ครับ นะฮะ
ครับ
อา ทีนี้ถามถึงว่าเขาเป็นนักกีฬาแล้วเนี่ยนอกจากความภาคภูมิใจที่เขาจะร่วมแข่งขันเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยแล้ว
ครับ ครับ
เขาจะได้อะไรอื่น ๆ กลับมาไหมครับ?
ครับในส่วนตรงนี้นะครับในเรื่องของส่วนอื่นที่เขาจะได้กลับมาเนี่ยนะครับทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยนะฮะก็ดูแลนะครับในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับก็คือเราก็มีการติวพิเศษให้นะสำหรับนักศึกษาคนนี้เราก็จะมีการแนะแนววิธีการเรียนเราต้องเรียนแบบไหนเรียนเรียนอย่างไรอ่านตรงไหนถึงจะตอบโจทย์ถึงจะทำข้อสอบได้
อืม
เราก็จะมีการแนะตรงนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยไม่ใช่เก่งกีฬาอย่างเดียวต้องต้องเก่งวิชาการด้วยนะครับบางนักกีฬาบางคนเนี่ยก็มีความเป็นเลิศทางด้านกีฬา
ครับ
ทางวิชาการก็อาจจะ drop ลงมานิดหนึ่งเราก็เสริมตรงนี้ให้ไปนะครับเพื่อที่ให้ให้เขาได้มีความรู้ทางด้านกีฬาและวิชาการครับ
อืม โอ้ แสดงว่าเราก็ให้ความสำคัญ สอง อย่างนะทั้งการเรียนของเขาก็ไม่ให้ตกนะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็หาคนเฝ้าดูแลนะครับ
ครับผม
แล้วก็แนะนำ
ครับสำหรับนักกีฬาบางคนเนี่ยนะครับที่ขาดแคลนทุนทรัพย์
ครับ
นะครับมหาวิทยาลัยก็ให้ทุนการศึกษา
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นคนที่สร้างชื่อเสียงครับกับมหาวิทยาลัยนะครับเวลามีการคัดเลือกนะครับหรือพิจารณาทุนการศึกษาเนี่ยก็จะมีกลุ่มพิเศษกลุ่มนี้คือกลุ่มนักนักกีฬาเนี่ยเราก็จะมีการพิจารณาให้เป็นพิเศษครับ
อ้อ นะครับ แอบถามหน่อยครับเรา
ครับ ครับ
motivate เขาแบบมีรางวัลอะไรเป็นพิเศษไหมอย่างเงินรางวัลพิเศษสำหรับเหรียญรางวัล
ครับ
อะไรประเภทเนี้ย
ครับผมในเรื่องของเหรียญรางวัลอะไรตรงนี้นะครับนะฮะเราเราไม่ไม่ยังยังไม่มีงบประมาณที่จะไปดูแลตรงนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยนะครับเราก็วางเอาไว้เหมือนกันว่าคือถ้ามีได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงอะไรเงี้ยนะครับเราให้ครับแต่ในในที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องตอบตรงๆฮะอาจารย์ครับ
ครับ
ว่าเรายังเรายังไปไม่ถึงเรายังไปไม่ถึงสามเหรียญนั้นนะครับก็ยังมีบางปีเนี่ยนะครับที่ที่มีถึงก็เราก็เข้าไปดูแลนะครับเข้าไปดูแลแต่ก็เป็นเป็นในส่วนหนึ่งนะครับก็ไม่ได้มากมายอะไรนักครับผมในส่วนนี้
อาก็ค่อย ๆ คิด ค่อย ๆทำไปนะค่อย
ใช่ครับใช่ครับเราก็ค่อยดูแลไปครับ
ๆไปเรื่อยๆ อา ครับ มาถึงกิจกรรมที่ได้เกริ่นในตอนต้น แทบไม่น่าเชื่อว่ามี
ครับ
เอ่อ กิจกรรมที่ดูแล รอดอ
ครับ
กิจกรรมรักษาดินแดน
ครับผม
เราดูแลอะไรเขาบ้างครับ?
ในเรื่องของรักษาดินแดนเนี่ยนะครับเมื่อนักศึกษาสมัครเป็นนักศึกษานะครับแล้วก็ต้องการที่จะเป็นนักศึกษาวิชาทหารมีเกณฑ์เช่นเดียวกันครับลงสามชุด
ครับ
ก็ต้องผ่านสองชุดเป็นอย่างน้อย
อืม
ถึงจะเข้ารับการเป็นนักศึกษาวิชาทหารได้ แล้วก็เราก็จะทำเรื่องผ่อนผันนะ ผ่อนผันให้แต่
อืม ครับ
ก็จะมีนักศึกษากลุ่มหนึ่ง
ครับ
ที่จบม หก มาแล้ว แล้วจบม หก มาแล้วเนี่ยเขาก็จะเรียนรอดอปีสามจบเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็จะมาต่อปีสี่ปีห้ากับมสธเราก็ส่ง
อ๋อ
ส่งไปเรียนรักษาดินแดน นะครับตอนนี้ก็มีเรียนอยู่ที่เขาชนไก่
อืม ครับ
เนี่ยฮะเราก็ส่งไปเรียน นะครับ
อืม
มีทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ครับ
นะครับตอนนี้ที่เราดูแลอยู่เนี่ยมีอยู่สิบสามคน
อื
นะครับ
มครับ
มีอยู่สิบสามคนเราก็ส่งไปเรียนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการเรียนโดยความสมัครใจละ
ครับ
นะครับไม่ใช่เหมือนกับการเรียนในภาคบังคับเราไม่ได้บังคับเราคือให้เขาเรียนตามความสมัครใจ ถ้าเป็นนักศึกษาในระดับมัธยมเนี่ยก็เรียนม สี่ ม ห้า ม หก ก็เรียนนักศึกษาวิชาทหารปีหนึ่งปีสองปีสาม
ครับ
พอจบแล้วปีสี่ปีห้าเนี่ยก็ ก็ต้องเป็นการเรียนตามความสมัครใจแล้ว
อ๋อ ครับ
นะครับเราก็ไปดูแล ครับ
ครับ แมอืม
ไปเยี่ยม ทางทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็ส่งตัวแทนไปเยี่ยม
อ
ไปเยี่ยมนักศึกืษากลุ่มนี้นะครับเพราะบางทีฝึกหลายวันอาจจะขาดกำลังใจจากที่บ้านแล้วนะครับจะขาดจากกำลังใจจากมหาวิทยาลัยอีกเป็นไปไม่ได้ครับเราเข้าไปดูแลตรงนี้ครับ
ม ครับ โอ้ นะ เราก็ไปเสริมเติมเต็มให้กำลังใจเขานะอ่าปี
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สี่ ปี ห้า ก็คืออย่างที่อาจารย์ว่าไม่ได้บังคับนะ
ใช่ครับ ครับผมไม่ได้บังคับครับ
เราบังคับปี หนึ่ง ถึงปี สาม
ครับผม
นะครับอาก็
ครับ
ก็เป็นเรื่องของความสมัครใจแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์มากะ
ครับ
มาเข้าเรียนนี้ก็หลายคนทีเดียว
ใช่ครับครับ
อานะครับ
บางคนถามว่าเรียนมอทอแล้วผ่อนผันทหารได้ไหมตอบได้เลยครับว่าได้ครับแต่ต้องอยู่
อืม
ในเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยกำหนดไว้ ในเกณฑ์ตรงนี้นะครับมหาวิทยาลัยไม่ได้กำหนดอย่างเดียวนะครับ
ครับ
เรากำหนดร่วมกับ หน่วยงานของทหารก็คือกรมการรักษาดินแดน
ครับ
กำหนดร่วมกันตรงนี้ครับ
อ๋อ นะครับ นะ เราก็ทำตามระบบและระเบียบต่าง ๆอย่างถูกต้องนะครับ
ใช่ครับ
อ่า กิจกรรมอื่น ๆ ในกลุ่มของศิลปวัฒนธรรม
ครับ
อ่า ส่งเสริมประเพณีอันดีงามของไทยเนี่ย
ครับ
มีบ้างไหมครับ?
มีครับผมนะในส่วนของเรื่องของการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยนะครับเมื่อ เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับเรามีมาทุกปีทุกปีเนี่ยเราเพิ่งมาเว้นว่างเนี่ยปีนี้นะครับ
ครับ ครับ
เรามีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ของไทยกับต่างประเทศ
อืม
ในย่านเอเชียเนี่ยฮะ
ครับ
ในอาเซียนนะฮะในอาเซียนเนี่ยนะครับ เมื่อเมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วเมื่อสองปีที่แล้วที่ผมไปมาคือผมพานักศึกษากลุ่มหนึ่งไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่มาเลเซีย นะครับเราก็นำผ้าไทย
ครับ
มวยไทย
โอ้โฮ
ศิลปะไทย
ครับ
แล้วก็เครื่องดื่มแบบไทยๆไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมคนที่ไปนำเสนอเนี่ยคือนักศึกษาทั้งหมดครับ
อืม
แล้วนักศึกษาเนี่ยก็คือเป็นนักศึกษาที่มีความรู้ทางเฉพาะด้านเช่นนะครับเรื่องผ้าเนี่ยนะครับนักศึกษาคนนี้นะครับก็มีความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของผ้าไทยเพราะตัวเขาเองเขาเปิดร้านผ้าผ้าไทยอยู่นะครับที่จังหวัด
ครับ
อุบลราชธานี นะครับคนนี้นะครับก็ไป ไปนำเสนอผ้าไทยมีกี่ประเภทก็หอบผ้ากันไป
อื
นะครับไปให้
ม
ชาวมาเลเซียได้ดู
ครับ
นะฮะที่ Open University of Malaysia นะครับตรงนี้นะครับเราก็ไปนำเสนอหรือ คนที่เป็น ทำเรื่องเครื่องดื่มไทยเนี่ยนะก็เป็นบาร์เทนเดอร์เอ่อบาร์เทนเดอร์ของโรงแรมเพนนินซูล่ากรุงเทพ
ครับ
นะครับก็ไปผสมเครื่องดื่ม ต้มยำกุ้ง
อืมเครื่องดื่ม
แต่เป็นเครื่องดื่มครับแต่เป็นเครื่องดื่มครับชื่อว่าต้มยำกุ้ง
<laughs> ครับ อา
นะครับก็ไปเช็ค แล้วก็เป็นที่ประทับใจมากว่าเอ๊ะ
ครับ
สมุนไพรไทยๆแบบเนี้ย แล้วรสชาติไทยๆอย่างเงี้ยนะครับที่มาเลเซียก็โอ้ตกใจ มันเป็นเครื่องดื่มได้อย่างไร นะครับ
อืม
แล้วก็มวยไทยนี่ก็จะเป็น
ครับ
นักศึกษาคนนี้เป็น เป็น นักแสดงนะครับเป็นนักการแสดงของของ ของท้องถิ่น
ครับ
นะครับเขาก็ไปโชว์การรำมวยไทย เป็นนักศึกษาผู้หญิงครับอาจารย์
อืม
นะครับเป็นการโชว์รำมวยไทยแบบโบราณคือมวยคาดเชือก
ครับ อ๋อ คาดเชือก
นี่ฮะผมก็พานักศึกษากลุ่มนี้นะครับไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอันนี้ก็เป็นลักษณะของศิลปวัฒนธรรมนอกจากนั้นนะครับเราก็ยัง ส่งนักศึกษาของเราเนี่ยร่วมกิจกรรมต่างๆตามประเพณี เช่นลอยกระทงสงกรานต์อะไรเงี้ยแล้วก็มีกิจกรรมตรงนี้นะครับ
อืม
ร่วมกับมหาวิทยาลัยหรือร่วมกับหน่วยงานภายนอกอื่น
อืม นะครับ
ๆครับ
ก็ ก็เป็น เขาเรียกว่ากิจกรรมดี ๆ นะส่งเสริมภาพลักษณ์
ครับ
แล้วก็ประเพณีไทยอันดีงามอย่างที่ว่านะครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วในอนาคตนะครับ เอ่อ ฝ่ายกิจการนักศึกษาเนี่ย มุ่งหวังหรือตั้งเป้าที่จะทำอะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่ทำมาไหมครับ?
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็พยายามที่จะ สร้างงานเก่า
อา
นะครับสร้างงานเก่าให้ให้มันดีสารงานเก่าให้ดีขึ้นนะครับให้มันมีความ
ครับ
ละเอียดมากขึ้นแล้วก็อย่างเช่นตัวนักกีฬาเนี่ยแต่ละปีแต่ละปีเรามียอดนักกีฬาน้อยนะครับเราก็กำลังดูอยู่ว่าเราจะทำยังไงให้นักกีฬาเนี่ยเข้ามาเยอะๆนะครับ
อืม
หรือแม้ว่าจะเป็นงานชมรมนักศึกษางาน กิจกรรมของนักศึกษาเนี่ยนะครับเราก็พยายามจะที่จัดให้มันครอบคลุม นะครับดูแลให้ทั่วถึงครอบคลุมชมรมไหนที่ กิจกรรมไม่ค่อยมีหรือเราเรียกว่าเป็นชมรมที่ต้องฟื้นฟู
อ๋อ
มีครับมีชมรมที่ต้องฟื้นฟูเนี่ยเราก็จะเข้าไปดูแลฟื้นฟู
ครับ
เพราะบางทีเนี่ย มีคนทำงานอยู่ไม่กี่คน
ครับ
นะมหาวิทยาลัยเองก็ในส่วนของงานกิจการนักศึกษาเองก็เข้าไปดูนะฮะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะร่วมกันวางแผนแก้ไขแล้วก็สร้างชมรมนั้นขึ้นมาใหม่เพื่อเมื่อได้รับการฟื้นฟูแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับช่วงในการฟื้นฟูเราก็จะดูแลอย่างใกล้ชิดปีสองปีเนี่ยพอหลังนั้นเขาเริ่มเข้มแข็งแล้วเนี่ยเราก็จะปล่อยละ
อ
นะครับในืสำหรับตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก็มีแนวคิดว่าเออเราจะเราจะมีชมรมต้นแบบ
ม โอ้
นะครับเป็นชมรมต้นแบบคือในแต่ละภูมิภาคเนี่ยเหมือนกับถ้าชมรมไหนที่ถูกฟื้นฟูแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะพาไปดูชมรมต้นแบบว่าเออชมรมต้นแบบเนี่ยก็ทำแบบนี้ลักษณะแบบนี้
ครับ
แล้วให้ดูเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างเพื่อที่จะกลับไปพัฒนาชมรมเขาในลักษณะแบบนี้อันนี้คือที่ผมคิดไว้นะครับ
อืม
อันนี้คือสารงานเก่าสร้างงานใหม่นะครับก็จะดูแลเรื่องของงานใหม่ๆที่ที่เข้ามาเพราะอย่างงานเราเนี่ยนะครับมันมันมีงานใหม่เข้ามาตาม ภารกิจ
ครับ
นะครับตามภารกิจที่มหาวิทยาลัยมอบหมายเองหรือที่สกอมอบหมายให้นะครับตอนนี้งานใหม่ของเราที่เราดูแลอยู่คือเรากำลังทำฐานข้อมูลนักศึกษาฐานข้อมูลบัณฑิตนักศึกษา
ครับ
นะครับเป็นบัณฑิตที่จบไปแล้วเนี่ยเรากำลังสร้างฐานข้อมูลตรงนี้เรามีการเก็บนะอย่างช่วงเมื่อพระราชทานปริญญาบัตรที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการเก็บแบบสอบถามเก็บข้อมูลของบัณฑิตเพื่อที่จะเอาบัณฑิตกลุ่มนี้นะครับมาทำโครงการโครงการหนึ่งที่ผมคิดเอาไว้นะครับก็คือ
ครับ
บัณฑิตนะครับพบน้อง
อืม
นะครับ
ครับ
นะเป็นบัณฑิตพบน้องอาจารย์พบศิษย์บัณฑิตพบน้อง
อาอาจารย์พบศิษย์บัณฑิตพบน้อง
อันนี้เราเรากำลังเรากำลังทำโครงการนี้ขึ้นมานะฮะ
อา นะครับในช่วงท้าย
ครับ
ๆ เนี่ยครับถ้าหากว่านักศึกษาที่เขาทำชมรมดูรายการของเราอยู่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อยากจะบอกให้เขาไปศึกษาหรือดูต้นแบบจากชมรมจังหวัดอะไรสักจังหวัดไหมครับ?
ครับ ครับเอ่อตอนนี้นะฮะถ้าเป็นสักจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะก็จะมีถ้าเป็นทางภาคใต้
ครับ
นะครับภาคใต้เนี่ยก็จะเป็นชมรมที่เข้มแข็ง นะฮะตัวอย่างเช่นชมรมนักศึกษามสธของจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม
นะครับอันนี้เป็นชมรมที่เข้มแข็งมาก
ครับ
นะครับอาจจะไปดูตัวอย่างตรงนั้นได้นะครับถ้าลงไปใต้สุดๆเลยนะครับก็ที่ยะลา
อ๋อ ยะลาด้วย
ใช่ครับถ้าเป็นทางภาคเหนือก็ที่เชียงใหม่
ครับ
นะครับก็เป็นชมรมที่เข้มแข็งนะฮะภาคอีสานก็จะเป็นที่อุดร
ครับ
นะครับอุดรอีสานใต้ก็ดูได้เลยครับที่อุบล
อืม อา
นะครับอันนี้ก็เราก็จะมีมีมีชมรมนักศึกษาที่เป็นต้นแบบหรือที่ทางภาคกลาง
ครับ
ภาคกลางก็จะมีที่ ราชบุรี
อืม
ชลบุรี
ครับ
นะครับภาคตะวันออกที่ชลบุรีนะครับมาดูได้เป็นต้นแบบและเป็นชมรมที่เข้มแข็ง
ครับ อา นะครับ
ครับผมครับ
แหมก็ได้ตัวอย่างชมรมที่เข้มแข็งหลายชื่อหลายชมรมทีเดียว
ครับผม
นะครับ อา ก่อนจากกันนะครับให้อาจารย์ตามพงศ์ฝากถึงคนที่ทำชมรมนะครับหรือประโยชน์ที่เขาจะได้รับนะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
ทำชมรมมีประโยชน์อะไรกับชีวิตการเรียนบ้าง
ครับผมครับสำหรับนักศึกษาที่ทำกิจกรรมชมรมเนี่ยนะครับแน่นอนครับ นะฮะเราเราได้สังคม
ครับ
นะครับเราได้สังคมเราได้เพื่อน แล้วตัวผมเองเนี่ยนะครับยกตัวอย่างผมตัวเองผมผมเป็น นักกิจกรรมมาตั้งแต่สมัยเรียน ผมผมเรียนด้วยผมทำกิจกรรมด้วย แน่นอนครับมันอาจจะไม่ได้เรียนดีเลิศ แล้วก็กิจกรรมเราก็ไม่ได้แย่แต่เราใช้สองอย่างเนี่ยนะครับทั้งการเรียนและกิจกรรมมา มิกซ์รวมกันเนี่ยนะครับ อันนี้มันจะตอบโจทย์เรื่องของการทำงานเรื่องของการมีเพื่อน
อืม ครับ
อย่าง นักศึกษาที่ทำชมรมจะมีเพื่อนเยอะ
ครับ
แล้วก็จะมีเพื่อนหลากหลายองค์กร อนาคตเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเพื่อนที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีคนช่วยเหลือ เขามากขึ้นนะครับ ชมรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับ
เป็นสิ่งที่ดี เราก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามาร่วมในกิจกรรมชมรมมาเป็นสมาชิกชมรม
นะฮะ
ครับ
อ่าก็เป็นข้อสรุปที่ดีนะฮะมาร่วมเป็นสมาชิกชมรมกับเรา
ครับ ครับ
นะฮะก็ได้ข้อมูลสาระมากมายทีเดียวครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้นะครับหากชมรายการในวันนี้ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อไปที่ฝ่ายกิจการนักศึกษาสำนักบริการการศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงเพียงเท่านี้ครับต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ตามพงษ์วงจันทร์นะครับที่เกียรติมาร่วมรายการต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ